ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ Friend Zone คือพื้นที่ที่ผู้ชายทุกๆคนไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่ หรือไม่อยากแม้กระทั่งจะเฉียดเข้าไปเลย แล้วคุณก็รู้ดีแก่ใจแล้วว่า คุณเกลียดคำว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า เธอดีจนเกินไป เราไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป เราไม่อยากจะสูญเสียความเป็นเพื่อน เรากลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องสูญเสียเธอไป ผมรู้ว่าคุณเนี่ยเกลียดมันมากแค่ไหนคำพวกนี้ แต่อะไรกันล่ะที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยพูดแบบนั้นออกมา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ ผมจะมาบอกสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจับคุณไปไว้อยู่ใน friend zone แล้วเช่นเคยก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยที่ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกๆคนเข้าใจก่อนก็คือ ผู้หญิงเขาไม่ได้จับคุณไปอยู่ตรงนั้น คุณต่างหากที่จับตัวเองไปอยู่ตรงนั้น จับตัวเองไปอยู่ใน friend zone เพราะว่าคุณเนี่ยไม่โชว์ให้เธอเห็นถึงความสนใจของคุณที่มีต่อตัวเธอ คือผมเนี่ยพยายามบอกคุณไปตลอดอยู่แล้ว บางทีมันอาจจะเป็นคำพูดโดยตรง หรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดทางอ้อม แต่ผมเนี่ยพยายามบอกทุกคนไปตลอดว่า ความคิดของคุณ ความเชื่อของคุณเนี่ยมันสำคัญต่อตัวคุณมากแค่ไหนสำคัญต่อการใช้ชีวิตของคุณมากแค่ไหนสำคัญต่อพฤติกรรมของคุณมากแค่ไหน มันสำคัญมากกว่าที่คุณคิดว่ามันสำคัญอีกด้วยซ้ำซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นความคิดที่แตกต่างกันไปแต่ละคน บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราโชว์ให้เขาเห็นเนี่ย เราก็จะโดนปฏิเสธได้ มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะโดนปฏิเสธ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่ว่าเฮ้ย ถ้าเราเดินเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาต้องปฏิเสธเราแน่ๆเลย เขาต้องไม่อยากคุยกับเราแน่เลย ทั้งๆที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ทำอะไรให้คุณเห็นเลยด้วยซ้ำว่า เธอคนนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจในตัวคุณ แต่ความคิดของคุณเนี่ยมันนำคุณไปก่อนแล้ว แล้วพอเมื่อคุณมีความคิดแบบนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดความไม่แน่ใจ และพอไม่แน่ใจปุ๊บ คุณก็เกิดความลังเล พอเกิดความลังเลปุ๊บ คุณก็ไม่กล้าที่จะแสดงความต้องการของคุณออกไป ไม่กล้าที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกไป คุณจะเลือกปฏิบัติในแบบที่สังคมเขาบอกว่าเฮ้ย คุณต้องปฏิบัติแบบนี้ดิ มันจะทำให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบคุณ คุณต้องพยายาม คุณต้องประจบ คุณต้องโอ๋เขา คุณต้องให้เธอทุกๆอย่าง คุณต้องมีเงิน คุณต้องดูดี ซึ่งมันไม่ใช่เลย สมองของคุณเนี่ยมันฉลาดมากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะ เหตุผลที่ผมบอกว่าสมองคุณฉลาดกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าสมองคุณเนี่ยจะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เมื่อเวลาถึงสถานการณ์หนึ่งที่คุณเกิดความลังเล แล้วก่อนที่คุณจะรู้เนี่ย มันได้ประมวลผลเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่คุณจะเกิดความลังเลด้วยซ้ำ เพราะอะไรล่ะ เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เอาตัวรอด พอเมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณเริ่มที่จะมีความเสี่ยงเนี่ย มันจะสร้างเหตุผลขึ้นมามากมายเลยนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเหล่านั้น เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องเจอความจริง หรือว่าจะได้ไม่ต้องแบบเสียใจ หรือแม้กระทั่งผิดหวัง ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยที่สมองคุณมีความคิดแบบนั้น เพราะว่าสมองของคนเราเนี่ยจะถูกพัฒนาถูกสร้างขึ้นมาจากสังคม จากคนรอบข้าง จากพ่อแม่ จากผู้ปกครองเอ่ย จากเพื่อน จากแฟนเก่าของคุณ จากใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆข้างตัวคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดความคิดแบบนั้นขึ้นมา และมันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะเดินต่อ หรือบางครั้งคุณอาจจะเอาชนะสมองคุณได้ คุณอาจจะคิดมีความกล้าที่จะเดินเข้าไปแล้ว คุณก็ถามตัวเองครับเฮ้ย นี่มันจะดีแล้วเหรอ นี่คือโอเคแล้วเหรอ เดินเข้าไปเนี่ยจะปลอดภัยแล้วเหรอ แล้วเมื่อเวลาที่คุณเกิดความไม่แน่ใจขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยรับรู้ได้ ผู้หญิงเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ผู้ชายคนนี้ทำไมไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรง่ายๆ ผู้ชายคนนี้ทำไมไม่มีความมั่นใจ ผู้ชายคนนี้ทำไมไม่เชื่อใจในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วอย่างนี้เราจะเชื่อมั่นเขาได้ยังไง แล้วอย่างนี้เราจะเชื่อใจเขาได้ยังไง คือ และพอเมื่อคุณไม่แน่ใจ แล้วพอเมื่อคุณไม่กล้าที่จะเดินต่อเนี่ย มันก็เหมือนกับฟุตบอลน่ะ คือถ้าเกิดว่าทีมหนึ่งไม่กล้าบุก อีกทีมหนึ่งก็จะฉวยโอกาสตรงนั้น แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นทีมบุก แล้วก็ควบคุมเกมทั้งหมด คือเอาจริงๆเนี่ยการเดทมันก็เหมือนกับเกม ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบความหมายของคำว่าเกมสักเท่าไหร่ มันอาจจะดูแย่ แต่มันก็คือเกม มันก็คือการที่คุณเนี่ยชิงไหวชิงพริบชิงโอกาสกัน แล้วก็ดูว่าใครเนี่ยจะครอบครองได้มากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงเขาเนี่ยก็ต้องการให้คุณเนี่ยเป็นผู้นำเสมอ ไม่ว่าโลกสมัยนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ไม่ว่าโลกสมัยนี้เนี่ยจะเชื่อในสิทธิความเท่าเทียมกันมากแค่ไหน ผู้หญิงเขาก็อยากให้ผู้ชายเนี่ยมีความมั่นใจกับการตัดสินใจของเขา แต่พอเมื่อคุณมีความไม่แน่ใจแล้วเนี่ย แต่พอเมื่อคุณไม่ชัดเจน คุณไม่แน่ใจ คุณไม่กล้าที่จะเดินต่อเนี่ย ผู้หญิงเขาจะแบบเฮ้ย แล้วเราจะเดทกับคนคนนี้ไปทำไม ในเมื่อตัวเขาเองเนี่ยยังไม่แน่ใจในตัวเองเลย ตัวเขาเองเนี่ยยังไม่เชื่อใจในตัวเองเลย แต่เธอก็ยังมีความคิดที่ว่าเฮ้ย ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่ารักนะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ดี คงจะเป็นเพื่อนที่ดี เอาไว้เวลาที่แบบวันไหนส้วมที่ห้องเต็มก็ค่อยโทรเรียกเขามา วันไหนที่ขี้เกียจล้างจานก็ค่อยเรียกเขามาล้าง วันไหนที่อยากดูดอกไม้อยากได้กินดอกไม้ก็ค่อยเรียกโทรบอกให้เขาซื้อมาให้ เพราะฉะนั้นคุณต้องกล้าที่จะโชว์ความสนใจที่คุณเนี่ยมีต่อตัวเธอให้เธอเห็น แล้วแน่นอนคงไม่ใช่วิธีที่คุณหาใน Google เพราะถ้าเกิดว่าคุณได้รับคำแนะนำที่ผิดเนี่ย มันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยขุดหลุมฝังตัวเองลึกเข้าไปลึกเข้าไปอีกด้วย เพราะบางคนเนี่ยอาจจะบอกเฮ้ย ต้องยอมเขาทุกๆอย่าง ต้องดูแลเขาทุกๆอย่าง ต้องไปลาออกมาจากโรงเรียนเพื่อมาดูแลเขาเลย เขาจะได้สนใจ เขาจะได้อยากที่จะมาเป็นแฟนกับเรา หรือว่าที่ผมเห็นประจำเลยก็คือ เดินเข้าไปบอกเธอเลย เฮ้ย เธอชื่ออะไรอ่ะ เราแอบมองเธอมาสามเดือนแล้ว เราแอบถ่ายรูปเธอ ขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหม มันคงจะได้ผลแหละนะ แน่นอนว่าไม่ แล้วเราจะต้องแสดงท่าทางยังไงให้เธอเห็นล่ะ ว่าเราเนี่ยสนใจในตัวเธอ เรามีความชอบในตัวเธอ แน่นอนนะครับ ผ่านทางคำพูดของคุณ การเลือกใช้คำศัพท์ของคุณ ท่าทางกิริยาทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น gesture body language หรือว่าสายตาของคุณ แล้วแน่นอน การถูกเนื้อต้องตัวของคุณก็สามารถที่จะบอกเธอได้ รวมถึงความกล้าที่จะชวนเธอออกไปเดท และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความมั่นใจในตัวเองของคุณ หรือว่าความกล้าที่คุณจะบอกกับเธอว่า เธอเป็นคนที่น่าสนใจนะเราอยากที่จะรู้จักกับเธอมากกว่านี้ เดี๋ยวเราเอาเบอร์เธอไว้แล้วกันและเดี๋ยวเราค่อยนัดกันใหม่แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการรับมือต่อเธอคือเมื่อผู้หญิงเกิดความไม่แน่ใจในตัวคุณหรือว่าเธอเริ่มคิดว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เยอะเขาจะเริ่มเอาคุณเนี่ยไปอยู่ใน friend zone แล้วแล้วเมื่อเวลาที่คุณอยู่ใน friend zone เนี่ยคุณก็จะเริ่มคิดไปเองคุณจะเริ่มแสดงความเป็นเจ้าของในตัวเธอทั้งทั้งที่เธอคนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดอะไรต่อคุณและพอเมื่อคุณต้องการเป็นเจ้าของเธอคุณลงทุนไปทุกๆอย่างคุณทำทุกๆอย่างไปแล้วเนี่ยคุณก็จะเริ่มเกิดความหึงหวง แล้วมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นผมบอกคุณได้เลยนะครับว่าบ่อยครั้งเลยที่ผู้หญิงเขาเนี่ยจะทดสอบคุณด้วยความหึงหวงเธอก็จะกล่าวถึงหรือว่าจะพูดให้คุณฟังถึงผู้ชายคนหนึ่ง ที่เธอเพิ่งรู้จักที่บาร์เรียนห้องเดียวกันหรือว่าทำงานที่เดียวกับเธอเธอคนนั้นเนี่ยจะทดสอบคุณด้วยวิธีนี้เมื่อเวลาที่เธอคนนั้นเริ่มที่จะมีความคิดที่จะเอาคุณเนี่ยไปไว้ใน friend zone แล้วผู้ชายที่อยู่ใน friend zone เขาจะทำยังไงล่ะเขาก็จะมีความคิดที่ว่าไอ้ผู้ชายเร็วๆนี่กำลังจะเอาผู้หญิงเราไปผู้หญิงที่เราลงทุนไปตั้งสองปีกว่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันดูแย่ที่สุดแย่ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปกับไอ้เลวนั่นแล้วมากับเราแทนเพราะว่าเราสมควรที่จะได้รับเธอไม่คุณไม่สมควรคุณเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเพื่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่คิดจะมีเซ็กกับคุณเลยด้วยซ้ำแล้วรู้ไหมเวลาที่คุณพูดแบบนั้นออกไปเนี่ยสิ่งเดียวที่ผู้หญิงได้ยินก็คือฟังนะเราเป็นคนที่ขาดความมั่นใจและเราคิดว่าเราไม่ดีพอสำหรับเธอ แต่เรากำลังกลัวว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะแย่งเธอไปจากเราแล้วเธอเนี่ยก็จะไปกับมันเพราะว่าเธอเนี่ยรู้ดีว่าเราไม่ดีพอ คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อเวลาที่คุณพูดแบบนั้นออกไป แล้วรู้ไหมนั่นคือสิ่งที่คุณพูดเวลาที่คุณให้ร้ายคนอื่นแล้วเมื่อเวลาที่คุณพูดแบบนั้นออกไปแล้วเนี่ยยินดีด้วยนะครับคุณเพิ่งได้รับการปิดถนนแล้วก็เปิดไฟเขียวให้ตลอดทางสู่ friend zone โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเบรกแม้แต่นิดเดียวเลยแต่จริงๆเมื่อถึงจุดนี้เนี่ยคุณยังสามารถกลับไปได้ แต่สิ่งที่ทำให้คุณลงแย่กว่าเดิมเนี่ยก็คือการที่คุณยอมรับสถานะนั้นการที่คุณยอมรับว่าคุณเนี่ยอยู่ใน friend zone แต่คุณเนี่ยก็ยังอยู่กับเธอต่อ คือหลายๆคนเนี่ยรู้รู้ทั้งรู้ว่าเธอคนนั้นเนี่ย จับคุณไปอยู่ใน friend zone แต่ว่าไม่มีความกล้ามากพอที่จะเดินออกมาเพราะอะไรล่ะเพราะคุณคิดว่าถ้าเราเดินออกไปเนี่ยเราจะเสียเธอไปตลอดทั้งทั้งที่คุณตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกัน คือคุณจะทุ่มเทกับใครสักคนหนึ่งไปเพื่ออะไรในเมื่อคนคนนั้นเนี่ยไม่เห็นความสำคัญของคุณแล้วมันก็ไม่มีวันที่เธอคนนั้นเนี่ยจะมองเห็นความสำคัญของคุณ หรือเธออาจจะมองเห็น แต่เธอไม่ได้ต้องการคุณเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเกิดคุณกล้าเร็วแค่ไหนที่จะเดินออกมาเนี่ยมันก็มีโอกาสมากเท่านั้นนะครับที่คุณเนี่ยจะสามารถ พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณต่อได้โอเคนะครับแล้วนั่นก็เป็นสาเหตุที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจะจับคุณไปอยู่ใน friend zone ผมหวังว่าคุณจะชอบแล้วก็จะได้ประโยชน์นำเอาไปใช้ได้จากคลิปคลิปนี้และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วถ้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี ไป